โรงเรียนวัดยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวสารีทาเรกผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยาง พร้อมด้วยคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มุ่งมั่นพัฒนาในการศึกษาของโรงเรียนวัดยาง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ 21 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เพื่อให้นักเรียนเกิดกระบวนการการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โรงเรียนวัดยางได้มีการจัดประชุมผู้ปกครอง คณะครู และท่านคณะกรรมการสถานศึกษาแบบ New Normal เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา รวมทั้งแนวทางการจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1 Learn at Home เรียนรู้ที่บ้านสานต่อที่โรงเรียน โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ จึงได้มีมติในการเปิดเรียนในรูปแบบ On Hand ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา นางสาวสารีทาเรกผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยาง ได้มุ่งเน้นแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียน จึงได้มีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ และการสร้างบัตรคำอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ในการผลิตสื่อการสอน ในปีการศึกษา 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1ได้มีการอบรมจัดทำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์พิเศษ โดยใช้โปรแกรม OBS Studio ที่ใช้ในการอัดวิดีโอและวิดีโอถ่ายทอดสด สามารถอัดวิดีโอกิจกรรมต่างๆ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ และจัดการอบรมพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการศึกษา การใช้งานระบบ YouTube เพื่อเผยแพร่คลังสื่อการสอน สนับสนุนให้คณะครู ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการศึกษา พร้อมทั้งเผยแพร่สื่อการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ผ่านเว็บไซต์และช่อง YouTube ของโรงเรียน เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้อำนวยการที่มุ่งมั่นและเป็นต้นแบบนักพัฒนาจับมือผนึกกำลังร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รวบรวมสื่อการสอนไว้เป็นสารสนเทศของโรงเรียน เพื่อพัฒนาสื่อการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งขับเคลื่อนกระบวนการติดตามเป็นรูปธรรม โดยคณะครูได้มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างต่อเนื่อง ในการติดตามการเรียนรู้ของนักเรียน ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู โรงเรียนวัดยางได้กำหนดจัดกิจกรรม PLC 2 ครั้งต่อ 1 เดือน เพื่อให้เพื่อนครูได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การปรับปรุงพัฒนาสื่อการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสอดคล้องกับนโยบายการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียน มุ่งให้ผู้เรียนเกิดทักษะเด็กไทยศตวรรษที่ 21 อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น
แบบฝึกหัดควบกล้ำแท้ เกรง กรอเองอเกรง โกรธ กรอโอดอโกรธ กรอบ กรออ บกรอบ
24 24 2 48 24 3 72 24 4 96 24 5 120 24 6 144 24 7 168 24 8 192 24 9 216 24 10
NEW new ใหม่ HUNGRY hungry หิว
สามดวงใจ เป้าหมายเดียวกัน
จากผลการนิเทศภายในพบว่านักเรียนเกิดกระบวนการการเรียนรู้จากการใช้สื่อการสอน การร่วมมือระหว่างนักเรียนคณะครูและผู้ปกครอง ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตามจุดประสงค์ของบทเรียน นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เกิดทักษะการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 วิชา เราจะจับมือไปด้วยกันเพื่อก้าวผ่านทุกสถานการณ์